สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง แฟมิลี่’เดย์ นะคะ วันนี้เมย์จะออกไปข้างนอกนะคะ สตาร์ทรถปุ๊บ นี่เลยค่ะ สัญญาณเตือนที่หน้าจอ แบตเตอรี่กุญแจต่ำนะคะ เมย์ก็เลยจำเป็นต้องไปตามล่าหาซื้อถ่านมาเปลี่ยนนะคะ กุญแจนี้เลยค่ะ ปาเจโร่ สปอร์ต นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเมย์ก็ได้ถ่านมาแล้วเรียบร้อย เราจะมาทำการเปลี่ยนกันค่ะ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ทุกคนนี่ค่ะ ถอด ถอดกุญแจสำรองออกก่อนนะคะ แล้วก็มาดูตรงข้างบนเห็นไหมคะ มันจะมีเป็น เป็นรูๆให้เราอยู่ นี่ทุกคนเมย์จะบอกว่าอันเนี้ยมันเล็กไปนะ พยายามแงะอยู่ตั้งนานนะคะ แงะยังไงก็ไม่ออกค่ะ มันอ่อนไปนะคะ ค่อนข้างที่ต้องใช้แรง พอเปลี่ยนปุ๊บมาเป็นไขควงตัวใหญ่ หนึ่ง สอง แล้วก็ครั้งที่สามแงะออกเลยนะคะ แค่นี้เองไม่ยากนะคะ ผู้หญิงก็เปลี่ยนได้นะคะ ทีนี้จะเห็นว่ามันจะมีซีลแดงๆเห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นยางนะ เหมือนกับว่าเขาป้องกันไม่ให้น้ำเข้าเนาะ ส่วนฐานก็จะอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการเอาไขควงตัวเล็กค่ะ แงะออกปุ๊บ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนเลย ทีนี้เมย์ซื้อมานี่ ราคา ห้าสิบเก้า บาทได้สองก้อนซื้อที่โลตัสนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ เราก็จะเอาทางด้านที่มันเป็นมีตัวเลขบวกแล้วก็มี มีตัวหนังสือนะคะ ขึ้นข้างบนเนาะ แล้วก็เอาด้านที่ไม่มีตัวหนังสือลงด้านล่างค่ะ ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะปิดฝานะ ลองกดดูก่อนนะ ว่าได้ ได้ผลหรือเปล่านะคะ นี่เห็นไฟแดงๆไหมคะ อ่ะ อ่ะ กดเปิดกดปิด อ่ะ นี่ไฟแดงๆขึ้นแสดงว่าเขาโชว์ว่าเราได้ อ่า กดไปตรงสัญลักษณ์ของกุญแจแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดเลยค่ะทีนี้ ปิดเลยนะคะ ปิดให้สนิทนะคะ แก๊บแก๊บแก๊บให้ลงทุกทุกทุกด้านเลยนะคะ ก็แค่นี้เองค่ะทุกคนก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เมย์ก็จะนำกุญแจนะคะสำรองมาไว้ใส่ไว้ที่เดิมนะคะ กดดันไปนิดนึงแล้วก็กึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะคะ อ่า ทดสอบอีกสักครั้งหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งเนาะ นี่แสดงว่าฐานใช้ได้นะคะ เป็นผู้หญิงก็เปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะคะ ไปลองทำดูนะคะทุกคน หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง แฟมิลี่’เดย์ ไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของช่องเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เมย์ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ